เราจะพาน้องคีธไปฉีดวัคซีนกัน ครับจบภาพไปด้วยการน้องคีธ
น้องค่ะ
ฉีดยา ฮัลโหลครับสวัสดีครับทุกคน นะครับวันนี้เราต้องบอกช่วงกันไหม ถ้ายิงเอายิงเคนก็ไม่อยากให้มันมีช่วงแบบช่วงชัดเจนหรอกถือว่าแบบ แต่ละคนน้องๆเฮียเงี้ยเขาก็มีช่วงของใครของมันเนี่ยแบบเป็นช่วงของใครของมันแล้วคราวนี้ผมก็เลยว่าอยากจะมีช่วงของตัวเองบ้างเหมือนแบบเป็นไลฟ์สไตล์ของเราแล้วก็กับแบบชีวิตของเราแล้วตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ผมมีน้องคีธแล้วซึ่งตอนนี้คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยผมก็จะแบบว่าอาจจะวนเวียนเกี่ยวกับครอบครัวนะครอบครัวซะเยอะหน่อยนะครับผมซึ่งวันนี้เปิดด้วยคอนเทนต์แรกเลยนะครับผมลืมบอกชื่อช่วงวันของเคน วันของเคนหรือวันของคีธนะ
ของเค้น
เปิดชื่อช่วงเราเลยนะครับนั่นคือวันของเคนนะครับผมโอ้โหชื่อช่วงเอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะเปิดคอนเทนต์แรกนะครับหลายคนรู้แล้วว่าผม มีน้องตัวเล็กนะครับผมน้องคีธแล้วนั่นเองนี่อยู่ด้านหลัง นี่ด้านหลังตรงนี้นะครับผมซึ่งคอนเทนต์แรกเราวันนี้คือเราจะพาน้องคีธไปฉีดวัคซีนกัน ฉีดวัคซีนกันนะครับผมซึ่งตอนนี้น้องคีธเนี่ยอายุได้2 เดือนละ2 เดือนกับอีกคันยิง2 เดือนกี่วันแหละคันยิงผ่านวันเกิดเข้ามาแล้วฮะซึ่งวันนี้เรามีนัดกับคุณหมอที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทพอดีครับผมในการที่จะไปตรวจสุขภาพไปดู check up ต่างๆแล้วก็รวมถึงไปฉีดวัคซีนกัน คือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านั้นทั้งหมดนะครับคุณหมอเขาได้บอกเราว่า เดือนแรกที่เราไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอว่าเฮ้ยเนี่ยจะฉีดวัคซีนเลยไหมแต่คันยิงไอ้วัคซีนเข็มที่1เนี่ยในเดือนที่1เนี่ยสามารถรวบยอดไปฉีดกันเดือนที่2เลยคือมันสามารถครอบคลุมได้น้องจะได้ไม่เจ็บ2ทีเราก็งั้นเราก็เลยว่างั้นมาฉีดเดือนนี้เลยทีเดียวแล้วกันนะครับผมเนาะแต่ครั้นี้คุณหมอบอกว่าตอนที่เราไปโรงพยาบาลน่ะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวตอนช่วงนี้น้องคีธยังเล็กอยู่เขาก็จะมีความแบบร้องแบบโอ๊ยแบบร้องร้องร้องคุณหมอบอกว่าเนี่ย คุณแม่คุณพ่ออันเนี้ยยังไม่ได้เป็นการร้องที่แบบเจ็บปวด
ใช่
แต่วันนี้นะครับเป็นการฉีดวัคซีนครั้งแรกหมอเขาพูดเลยว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นการร้องที่เจ็บปวดนะครับผม
ไอ้ที่ร้องที่ผ่านๆมาที่เราแบบ panic เลิ่กลั่กอะไรเงี้ยอาจจะแบบยังไม่ใช่ความเจ็บปวดที่แท้จริง
ครับ นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเคหลังจากนี้เรากำลังเดินทางไปโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะครับใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ1 ชั่วโมงเดี๋ยวจะมี ผู้ร่วมเดินทางไปด้วยอีก1คนในช่วงแรกๆของคุณแม่ที่มีลูกเล็กเนี่ยจะเหนื่อยอะไรมากสุดในมุมของคุณแม่
เราอะไม่รู้ใจเขาว่า ตอนเนี้ย เขาอะกำลัง คิดแบบทำอะไรเขาร้องไห้เนี่ยต้องการอะไร
อืม อืม
เราจะแบบงงๆเลิกลักเลิกลักกัน
ครับ
ว่าแบบ สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรนะหิวนม
อืม
เปลี่ยนเพิดเลยอะไรเงี้ยแล้วเด็กน้อยอ่ะเราไปคาดหวังว่าให้เขานอนหลับยาวๆแบบเราไม่ได้เพราะเขาต้องตื่นมากินนม
อืม อืม อืม
แป๊บเดียวเขาก็จะตื่นแล้วต่อให้เราแบบ กล่อมดีแค่ไหนหรืออะไรยังไงมันก็แบบเขาก็ต้องตื่นอ่ะแล้วพอเขาตื่นเราก็ต้องตื่นกับเขา
อืม
แล้วด้วยความที่เราอ่ะต้องปั๊มนมให้นมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมแล้วเราก็
ครับ
struggle เรื่องนมนิดหน่อย
ฮะ
มันก็ทำให้เราแบบว่าค่อนข้างช่วงแรกก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าเครียดเนาะ
อืมจริงคือยิงคือต้องบอกว่าอย่างผมกับตี้อะครับอย่างเหมือนเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เลยแหละในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของอะไรกันยิงมันไม่มีอยู่แล้วล่ะถึงเราจะดูในพวก TikTok ดู YouTube หรืออ่านข้อมูลมาพ
เราหามาแล้วอะเนาะ
อมันเจอประสบการณ์จริงมันก็อีกเรื่องนึงเอาจริงๆคือเห็นใจทางคุณแม่เนาะทางตี้เพราะว่าแม่ๆยุคนี้ต้องเป็นทุกคนแหละในเรื่องของการปั๊มนมตอนเด็กๆทุกคนก็คือจะกินนมทุกๆ3ชั่วโมงเนาะก็คือ3ชั่วโมงเขาต้อง
ใช่ 2 ชั่วโมงก็ได้
อ๋อตอนแรกๆ2ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ค่อยเว้นระยะห่างมาซึ่งคุณแม่เนี่ยก็ต้องมาตื่นมาปั๊มนมก็คือ นึกง่ายๆครับสำหรับ
ไม่ปั๊มก็ต้องเข้าเต้าอย่างนี้ให้น้องดูด
ซึ่งทุกๆ2ชั่วโมงเนี่ยก็ลองคิดดูว่าแบบมันต้องใช้แรงเยอะขนาดไหนนะครับผมไม่ใช่แค่ คุณแม่ตี้นะครับรวมถึงคุณแม่ทุกๆคนผมเข้าใจว่าทุกคนนี่เก่งกันมากนะครับที่เลี้ยงลูกของทุกคนได้ดีนะครับผม
แต่เราก็ต้องยกเครดิตให้คุณพ่อนะเพราะว่าคุณพ่อก็ช่วยแบ่งเบาเรา
ก็ยิ่งอย่างผมนะครับอย่างผมกับตี้จะแยกกันชัดเจนอย่างผมอ่ะจะมีในเรื่องของการที่โอเคตอนกลางวันเนี่ยต้องมีเข้าออฟฟิศแต่ผมมาเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วผมเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วผมก็จะมาตื่นในดูในเรื่องของตอนที่ว่าน้องคีเขาตื่นตอนดึก เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนกลางคืนตอนที่น้องคีตื่นขึ้นมาเขาจะมีอยู่ประมาณ 2-3 อย่างครับไม่เกินนี้ก็คือที่เขาตื่นมาคือโอเคสะดุ้งตื่นมาเองหรือหิวหรือมีการถ่ายหรือปัสสาวะฉะนั้นนะอย่างที่บอกพอตื่นมาผมก็จะดูเรื่องตรงนี้แล้วผมก็จะแบ่งดูในเรื่องของ part ตอนค่ำไปหมดทั้งหมดเลยก็คือเรื่องการว่าตื่นมาผมป้อนนมนะตื่นมาผมจัดการเรื่องของนี่ต่าง
เราส่วนเราก็ปั๊มนมไป
ๆใช่เพราะว่ามันปั๊มตลอดเวลาแต่จริงๆผมอยากจะบอกนะว่าจริงการเลี้ยงลูกมันก็เหมือน ทำงานเป็นทีมอ่ะพ่อแม่สองคนมันก็ต้อง
แต่เมื่อเช้าเราเพิ่งฟาดกันมารอบ
คุณพ่อ แต่ผมว่ากันรอบนึงครับเรื่องอึลูกแตกนะฮะ
ฟาดฟาด ก็ไม่เป็นไรเราก็
แต่มันเรื่องปกติ
เรียนรู้กันไป
ครับทุกคนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทั้งสองคนมันเหมือนต้องแบบต้องคุยกันให้เข้าใจในเรื่องของการได้เลี้ยงลูกเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าการเลี้ยงลูกมันไม่ใช่แค่ของใครคนหนึ่งนะ ครับมันก็ต้องเป็นของไม่ใช่คุณแม่ดูแลคนเดียวคุณพ่อดูแลคนเดียวมันก็ต้องช่วยกันนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกอย่างผมกับตี้อ่ะเราแบ่งกันค่อนข้างชัดเจนรวมถึงของการซื้อของเลยเนาะ
อืม
เพราะอย่างที่ผมบอกอ่ะในเรื่องของการเลี้ยงดูตี้ก็จะดูใน
ใช่
part เรื่องนมเป็นหลักเรื่องของการดูแลผมจะดูเรื่องของแบบ คณะหัตถการ
เออใช้แรงอ่ะพวกนี้ใช้แรง
ผมเป็นเรื่องของหัตถการเป็นหลักอาบน้ำเช็ดเปลี่ยนชุดแต่ในเรื่องของแบบ detail ย่อยๆเรื่องเฮ้ย ผดผื่นอะไรอย่างเงี้ยตี้จะเป็นคนดูรวมถึงนมแต่อันเนี้ยเราก็ดูครอบคลุมไปถึงเรื่องของของเหมือนกันนะครับผมคือของเวลาที่เรา เวลาซื้อของเนี่ยผมอ่ะจะดูในเรื่องของพวกเป็นอุปกรณ์ส่วนใหญ่เช่นแบบเครื่องนึ่ง
เคนจะแบบเป็นหัวเทคโนโลยีอะเราเรียกไม่ถูกอะมันจะคืออะไรอะ
อ่า
อย่าง car seat อย่างเงี้ยก็ให้เขาตัดสินใจ
อ่า ใช
เพราะเราไม่มีความรู้ไง
่ ใช่ใช่
เออเราก็จะให้เขาตัดสินใจรถเข็น
อ่า
ที่มันเป็นอะไรที่แบบใหญ่ๆแบบเกี่ยวกับแบบ
อ่า
ความปลอดภัยอ่ะเออเราจะแบบเราอาจจะแบบไม่มีความรู้เท่าเขาไงเราก็จะให้เขาดูแลตรงนี้เลย
ครับ อืม ใช่ อย่างของตี้ที่ก็จะดูในเรื่อง
ส่วนเราก็จะแบบพัฒนาการเราจะแบบเน้นพัฒนาการ
พัฒนาการ flashcard
เน้น entertain
Flashcard
เราจะเป็นสายเน้น entertain อะไร
อ่า ก็จะแบ่งผมทั้งสองคนก็จะแบ่งกันถึงเรื่องของการซื้อของไปเลยนะครับผมมันก็อย่างบอกพอแบ่งกันชัดเจนมันก็จะอะไรนะการพูดคุยหรือการแบ่งงานมันก็จะง่ายขึ้นมันก็จะทำให้แบบเราเข้าใจกันว่าเอ๊ะใครต้องทำอะไรดูแลเรื่องไหนกันนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่บ้านเลยจริงๆอาจจะมีหลายๆบ้านจะมีวิธีที่ดีกว่านี้หรืออะไรต่างๆนะเอาที่เหมาะกับเราดีกว่านะครับทุกคนเขาบอกว่าตอนนี้น้องคีธเนี่ย2
ใช่
เดือน 2 เดือน ก็พัฒนาการตอนเนี้ยถ้า ตามที่ผมดูมาก็คือต้องจะเริ่มตั้งคอแล้ว
อ่าใช่
เริ่มแบบนอนคว่ำตั้งคอได้นะครับผม
ที่จริงมันจะเริ่มช่วง3เนี่ยแหละ 2 3หรืออะไรเงี้ยช่วงนี้เขาก็จะให้เล่นแบบ
ครับ อ่า
tummy time ก็คือแบบ
อ่า
ฝึกกล้ามเนื้อหลังให้นอนคว่ำเขาจะได้ชันคอขึ้นมาอะไรเงี้ยเออตอนนี้ก็
อืม
ฝึกอยู่
อ่าแต่คือยิ่งอ่ะ
อืมแต่น้องคิดก็พอได้แล้วนะ
น้องคีธ คือน้องคีธอะคว่ำได้แล้วครับทุกคนคว่ำได้แล้วพลิกซ้ายพลิกขวาแต่เหลือแค่แบบเชิดคอขึ้นเนาะ
เออ เออแต่เขาก็มีเชิดอยู่แต่แบบไม่ได้นานเขาจะเชิดแบบแป๊บเดียวแล้วเขาก็เอีย
อ่า ใช่ อ่า
หน้าเขาก็จะจุ่มมุ่มลงไป
อ่านะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปได้
แรกๆเราก็กลัวนะกลัวลูกหายใจไม่ออก
ใช่เพราะตอนที
แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าโอเค
่ฝึกให้นอนคว่ำเนี่ยคือกลัวมากว่าเอ๊ะเราก็จะกังวลว่าเราจะวางกล้องไว้ดูว่าลูกหายใจออกไหมเวลาแบบนอนคว่ำ
คืออีกนิดนึงอ่ะตี้กำลังจะซื้ออันนี้แล้วอ่ะเบาะที่มันที่เขา
หายใจทะลุได้อะ
ที่เขาบอกว่าหายเด็กหายใจทะลุได้จะซื้อมาลองดูว่าเราหายใจทะลุได้ไหม
อ่านั่นแหละ
คือทุ่มทุนกับแกดเจิตมาก
เขายิ่งอย่างที่ผมบอกว่าของเด็กอ่ะคือมัน มีราคาก็จริงแต่มันดีจริงๆนะทุกคนอย่างในเรื่องเบาะเรื่องของ
เดี๋ยวเราจะมารีวิวเนาะ
เดี๋ยวผมจะมีช่วงนี้ด้วยมารีวิวของน้องคีธกัน
เออว่าอันไหนเราคิดว่าแบบซื้อมาแล้วแบบคุ้มสุดๆเลย
รวมถึง อาจจะให้คุณแม่ได้ใช้นะครับโอเคตอนนี้เราถึงบ้านของ คุณแม่ยายแล้วละ <laughs> นะครับมาดาเราเดี๋ยวรอรับมาดาไปด้วยกันนะครับโอเคแล้วเดี๋ยว
เจอกัน
เจอกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขึ้นหน้าเลยจ้ะ เพราะว่ากินอย่างเดียวไม่มี
ร้องโวยวายมาสิ
ร้องสิ ไม่เพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะอึทะลุหลังไปเลย
ทะลัก แบบล้นทำเพิดเนี่ยมา
ล้น
ดีแล้วแหละเด็กจะได้ไม่งอแง
ทะลุหลัง อุตส่าห์แต่งชุดมิกกี้เมาส์ แล้วก็ ต้องเปลี่ยนชุดแล้วจ้า
อันนี้มันดันยังไงเค้นมาจะได้ดันเข้า
อันนี้ครับมากดด้านซ้ายนี่ครับ
นี่เหรอ
ใช่ครับ
ที่มันเป็นรูปอ่ะ
ที่มันเป็นรูปขา
ซ้ายเลื่อนเลื่อน
ดันจากด้านหลังขึ้นมาครับ
อันเนี้ย
ใช่ครับ
เพราะว่ามาขาสั้นในตี้มันจะได้สบายหน่อย แล้วนี่เอ็นไปก็อย่างนี้ใช่ไหม
เอ็นไปก็กดด้านหลังขึ้นมาครับมา
ด้านหลังเนี่ยนะ
ไอ้ตรงกลางตรงกลาง
กดตรงกลาง
งัดมันขึ้นมามันเลื่อนตรงนั้นแหละนั่นแหละ
มันเป็นรูปทรงบอกมา
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่กดดัน
เอามือดันเลย
นะ
สีจ่อยเชียว
หมอ หมอนัด10 โมง ไปถึง10 โมง
เกิน
นี่เตรียมตัวตั้งแต่6 โมงแล้ว
พอดีกำลังจะออกน้อง เต็มแพมเพิร์ส
แม่ ตั้งแต่ไปเปิดท่อมาน้องนมแบบว่ากระชักเขาทะลักมาก
ดีแล้ว
สมัยก่อนคือคลอดลูกทั้งทีในบ้านอยู่
มันยังไม่ติดตรงนี้นะ หยิบทุกวันมันต้องรู้อยู่แล้วจำนวนแค่นี้
คุณขายทุกวัน คุณขายทุกวัน
ใช่จำนวนแค่นี้มันจะถึงเหรอ500คุณขายอยู่ทุกวันเป็นไปไม่ได้
หน้าตาก่อนที่จะเข้าหาหมอนะคะกำลังหลับพลิ้มอยู่เลย ไม่จักจ้ะ
ตอนนี้เราก็ถึงโรงพยาบาลแล้วครับเราอยากได้ยินเสียง รอบๆก็เราอยู่โรงพยาบาลแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะรอพบเจอคุณหมอนะครับ คุณหมอที่ดูแลน้องอิสระลักษณ์นะก็คือคุณหมอชื่อคุณหมอสุบรรณนะครับก็ วันนี้ตะกี้ไปชั่งน้ำหนักมา ครั้งก่อน1 เดือน4 โล 3ตอนนี้ขึ้นมา5 โล 3นะฮะ5 โล 3อ้วนมากเลยขึ้นมาเกือบโล กินมือตัวเองไม่ได้หรอกเชื่อปะ อย่ากินเลย กินมือตัวเองแล้ว กินมือตัวเองไม่ได้หรอกดูมองกล้องหน่อย น้องคีดครับ กินมือตัวเองเลย ได้จุบหรอ น้องคีดกินมือตัวเอง ป้าก็เคยกินมือตัวเองนะแต่ก่อนก็อร่อยกันแต่มันมืออื่นอร่อยกว่าเยอะเลย เดี๋ยวรอตอนนี้รอพบคุณหมอ
แม่ดูดิ เอาจุ๊บ
อันนี้
เล่นกับหัวยุ่งเหยิงไปหมด
คือไม่เอานมเลยครับ
ไม่เอานม
ง่วง
ง่วงแล้วเขาก็ไม่ต้องการ นมที่แบบเขาไม่อยากกินแล้วเขาอิ่มเขาแค่ต้องการ
การฟินฟิน เนี่ย
การจูฟินฟิน
เมื่อกี้คุณหมอเรียกแล้วฮะที่เราก็เลย ให้นี่ฮะให้จุ๊บฟินใหม่ พรุ่งนี้ทุกคนอาจจะได้ดูเสียงร้องของจริงของน้องคีธฮะ รับรองว่าลั่นแน่นอน
แม่เข้าไปด้วย
ดูเขาคิ้วขมวดไม่เอาไม่อยากเห็นเขาเจ็บ โอ้โหโอ้โห มันก็ไม่หยอก
หลับแล้วครับทุกคน
จ้าอาจารย์อาจารย์
หลับแล้ว เตรียมเลยครับ อีกไม่นาน ความเจ็บปวด
หอม เอาอยากหอมมาก
ทำให้เขาตกใจนี่ครับอันนี้คือ ตารางฉีดวัคซีนครับว่าเดือน1ฉีดอะไรเดือน2ฉีดอะไรแต่ครั้งนี้เดือน1ครับ ไวรัสตับอักเสบบีครั้งที่2เนี่ยมันมารวมมันมาสามารถมารวมอยู่อย่างนี้ได้ครับ ซึ่งก็จะ
และด้วยความที่คุณแม่ไม่ได้เป็นตับอักเสบอะไรก็เว้นเดือนแรกได้อยู่
ทีนี้มาดูนี่ครับดูน้ำหนักกันทุกคนคือน้ำหนักของน้องคีธครับนี่อันนี้คือส่วนสูงครับกราฟนี้คือส่วนสูง ส่วนกราฟนี้คือน้ำหนักซึ่งเขาบอกว่าน้ำหนักน้องคีธอะตอนแรกเริ่มที่3โลครับ แต่พอมาเดือนที่2นะครับ เดือนพออันนี้คือแรกเกิดเนาะอันนี้เดือนที่1พอเดือนที่1เนี่ยขึ้นมาเป็น4โล3แล้วเมื่อกี้เราเพิ่งชั่งครับเป็น5โล3แปลว่าคุณหมอบอกว่าคันยิงกราฟมันต้องเส้นนี้ฮะแต่ครั้นี้มัน shift up ขึ้นมาเส้นนี้เลย
อืม
แต่บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าตัวผมแล้วก็คุณแม่ค่อนข้างตัวค่อนข้างสูง ครับก็เลยไม่ได้มีผลเรื่องของ อ้วนนะครับ
อืม
นี่ให้ดูด้านหน้า ซึ่งมีรูป
คือต้องมีโรค
ต้องมีรูปสมิติเวชสุขุมวิท สมุดฉีดวัคซีนของ เด็กชายอิสระลักษณ์ หัวบ้านอยู่ไกลนะ
บ้านอยู่บางบ่อเลยนะ นี่
นี่
เอกศูนย์เยียศูนย์มันศูนย์เลยนะ0 year 0 month
<laughs> เด็กชายบุตรคุณชยุดา <laughs> ชอบจัง
0 year 0 month อะคือแบบแรกเกิดจริงๆอะ
แม่หยอดน้ำเกลือดีกว่า
อืม
เอาหยอดเข้าไปนะ
หยอดน้ำเกลือลงไปเลย หนึ่งหยด
ค่ะ
แต่ว่า100 หยดก็ได้
อืม
หยอดทีละหยด
เพราะที่มันพรวด
ได้ขวดก็ได้หยอดทีละหยด
อ๋อ โอเคค่ะ
นะ คือการ cotton bud นะ ส่วนใหญ่บอกได้เลยว่ามันคือดันเข้าไป
อืม
ใช่
มันไม่ใช่ออก และแนะนำว่าให้หยอดน้ำเกลือลงไปก่อน
ค่ะ
มันก็จะละลายขี้มูกกลายเป็นน้ำมูกอันนี้ cotton bud จะช่วยละไม่ใหญ่ cotton bud ลงไปถึง
อ๋อ
cotton bud ออกมาเป็นยวงออกมา
อ่าครับ
อื ม
นะครับ
โอเคค่ะ
แต่แนะนำให้เป็น cotton bud เปียกนะ
อ่า
cotton bud แห้งฝุ่นอยู่ดี
ครับ
เอาฝุ่นเข้าไปในจมูกลูกใหม่
อ๋อ
อืม
นะ
ค่ะ
อ่ะก็ไปแก้ฝุ่นที่บ้านนะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ
มันถึงจะจบไม่งั้นก็ต้องแคะกันเรื่อยๆนะ
อืม
สวัสดีครับ
โอเคคะ
จำคุณหมอได้ไหมครับน้องคีธ
<laughs>
ช่วงนี้เขามีขี้หูยังครับคุณหมอ
มีครับผม
ผม
ไม่ต้องเอาออกนะครับที่หูไม่ใช่อุจจาระ
ทำ ไม่ต้องออกใช่ไหม อ๋อโอเคได้ครับ
เช็ดข้างนอกก็พอนะครับ
ได้ครับ
คุณพ่อไปเช็ดข้างใน100 ครั้ง
เดี๋ยวมันจะดันเข้าอีกนะ
มีอุบัติเหตุครั้งหนึ่งก็ไม่คุ้มแล้ว
อ๋อโอเคครับ
สองส่วนใหญ่ก็เป็นการดันเอาขี้หูเข้าไปอยู่ดี
เอาฝุ่นเข้าไปใช่ไหม อ๋อโอเคครับ
นะครับ ผมว่าผื่นก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร
ค่ะ
ก็เล็กๆน้อยๆนะ เขาคงเป็นชั่วคราวแล้วคงโตขึ้นก็มักจะดีขึ้น นะใช่ไหม
ใช่ไหมครับ เอ้ย
<laughs>
เย็นเลย
ทีนี้ ขี้
ตอนนี้เห็นเราเห็นยังคะคุณหมอระยะ
อ๋อผมว่าเห็นเป็นเมตรแล้วนี่ถอยมาตั้งไกลก็ยังเห็นอยู่เลยครับ ผมมองมาครับนะ
<laughs>
นี่ครับ อย่างนี้ลงอย่างนี้ลงอย่างนี้ลง อย่างนี้มาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ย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 
อ๋อเห็น
ค่ะ
เห็นชัดเจนนะครับ
ครับ
เขาก็มองตามมาชัดเจน
เก่งจังเลยครับ
ครับผมครับไม่เอาแล้วครับครับ
เก่งจังเลยค่ะ
บอกเขานะครับ
ได้ครับ inform
ว่าเจ็บ
เจ็บ
ฉีด
เจ็บนะ
นะ
วัคซีนจะได้
เจ็บ
เจ็บนะ
แข็งแรงจะได้ไม่ป่วย
น้องจับที่ อ่ะป๊าป๊าจับ
มันจะเจ็บนิดนึงนะ
ฉีดวัคซีนนะครับน้องคีด
อะไรอย่างเงี้ย
มันจะเจ็บเนาะแต่น้องคีดจะเอาไปเล่นข้างนอกได้เนาะ
จะได้ไม่ป่วยไงลูกนะ
นะจะได้ไม่ปวดเนาะเจ็บนะแต่เจ็บมันจะนิดนึง
แต่ว่าเดี๋ยวป๊าป๊าแบบมาโอ๋นะลูกนะ
เจ็บนิดเดียวนะครับเจ็บนิดเดียวเนาะ
อย่างนั้นคุณพ่อมีอะไรนะอย่าหลอกเด็ก
ไม่ ได้ครับ
บอกเขาตรงๆไม่ใช่มดกัดไม่ใช่อะไรนะคุณ
เออต้องบอกเขาตรง
เจ็บ
พ่อนะฉีดให้แข็งแรงพอรู้มันเจ็บ
เจ็บเนาะ เจ็บนิดเดียว เจ็บนิดเดียวนะครับ โอเค
ๆโอเคค่ะ
โอเค
รัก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 
โอเคโอเค
อ๋อ
โอเค
เก่ง
โอเค
อันนี้กินอันนี้กินอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้กินกินอร่อยอร่อยครับ ยำ ยำอร่อยไหมครับ
เออ <laughs> เก่งเก่ง อืม
<laughs> ครับ
อร่อยใช่ไหมล่ะบอกแล้วว่ามันอร่อย มันอร่อยใช่ไหมนะเก่งมากเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
เก่งจังเลย
นอกจากหน้าตาดียังเก่งด้วยเนาะหมดแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวหมดแล้วโอ้
อืม
หมดแล้วอ่ะคราวหน้าค่อยกินอีกเนาะเอาคุณพ่อ
หยดน้ำตา
<chuckles>
โอก่อน
ไปคุณพ่ออุ้มเร็วโอ้โห
อ่า อ่า
เก่งเก่งเก่ง
อ่า <laughs> อ๋อ มาอยู่กับป้าอยู่กับป้า นะครับจบภาพไปด้วยการน้องคีธ
น้องน้ำตา
ฉีดยา <chuckles> วันนี้คุณหมอบอกอาจจะมีไข้ได้แต่ต้องไปดูกันตอนเย็นนะครับ โอเคครับผมและนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับผมก็
ไปให้กำลังใจน้องคีกันได้ในคอมเมนต์
เด็ด นะครับเพราะนี่คือเด็ก2เดือนเนี่ยนะครับบอกว่าคือเราจะเจอคลิปอย่างนี้กันนะครับทุกๆ2เดือนเพราะน้องคีธต้องฉีดวัคซีนทุก2เดือนนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นคอนเทนต์ใหม่เนาะคันจริงก็อาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องเด็กเดียวเดี๋ยวจะมีอื่นไลฟ์สไตล์อื่นนะครับเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ก็ปิดภาพไปด้วยภาพน้องคีธโดนฉีดยานะครับ
น่าสงสารน้ำตาคลอเลย
<chuckles> โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสวัสดีครับ
เอาผ้าห่มให้ลูก อุ่นๆ